มาฟังเรื่องเล่าจากครูมัดซีกันต่อนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงชีวิตของครูมัดซีเป็นตอนที่10นะคะ คือแต่ละตอนก็ ใช้เวลา เล่าให้ฟังประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ในตอนที่10นี้ก็คือในช่วงที่ มีหลายคนก็จะถามว่าทำไมครูมัดซีถึงชอบ ร้องเพลงนะคะทำไมถึงร้องเพลงยุคเก่าๆได้เยอะนะคะ ร้องเพลงได้ค่ะ แต่ร้องไม่เพราะนะคะ ทีนี้ทำไมเราถึงชอบ เพราะว่า ในตอนนั้นนะคะ ในยุคนั้นก็จะมีวิทยุทรานซิสเตอร์นะคะ ซึ่งเราใช้ถ่านไฟฉายนะคะ ได้เรียกถ่านไฟฉายใส่นะคะ ก็เป็นวิทยุ แล้วเราก็หิ้ววิทยุไปวางไว้ที่ดินที่มันเป็นเนินสูงๆนะคะ แล้วเราก็เดินเก็บน้ำยาง ทีนี้สวนยางในสมัยก่อนนะคะ มันเป็นยางพื้นเมืองค่ะทุกคนค่ะ มันจะอยู่ใน มันไม่ได้เป็นแถว หรือสมัยนี้เขาเรียกเป็นโสดนะคะ ก็คือมันไม่ได้เป็นแถวตรงนะคะ เขาก็ปลูกตามยถาไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาเดินเก็บก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโค้งไปเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะมีไม้ป่าสลับกันไปเยอะแยะมากมาย คุณมัดซีก็จะเอาวิทยุไปวางไว้บนที่สูงนิดนึง แล้วเราก็ฟังวิทยุไป นะคะ แล้วก็เราก็ร้องเพลงไปเก็บน้ำยางไปเรื่อยนะคะ เพลงในยุคสมัยนั้นเพลงลูกทุ่งก็คือคุณมัดซีอาจจะเป็นคนที่ชอบ เสียงเพลงที่มันมี โจโจ้นะคะ ก็คือจะเลือกร้อง เพลงของคุณพ่อ ไวยพจน์ คุณพ่อชัยเมืองสิงห์ หรือมีเพลงในยุคนั้นของคุณพ่อหลายๆคนที่มันเป็นเพลงเร็วๆนะคะ จังหวะสามช่าอะไรแบบนี้เราก็ฝึกร้องนะคะ เราก็ร้องได้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ร้องไปเพื่ออะไรก็ไม่ได้รู้ความหมายในตัวเอง แต่รู้ว่าชอบเสียงเพลงก็คือ แล้วพอเราเก็บน้ำยางไปเรื่อยๆมันก็เลยเสียงที่จะดังใช่ไหมเราก็วิ่งย้อนกลับมาหยิบวิทยุไปวางอีกนะคะ เพื่อที่จะตัวเองได้ยินเสียงนะคะ นั่นคือ เรื่องราวหนึ่งที่ทำให้สามารถร้องเพลงในยุคเก่าๆได้เยอะนะคะ แล้วก็จะรักเพลงลูกทุ่งมากๆ โดยเฉพาะเพลงที่มีจังหวะเร็วๆ แต่พอในปัจจุบันนี้ เรื่องราวของบทเพลงมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตามยุคตามสมัยนะคะ ก็คือร้องก็ เลือกมาร้องเป็นบางเพลงนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็คือถามว่าความชอบส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็ยังคงชอบเพลงยุคเก่าอยู่ เพราะว่าเราก็อายุตั้ง60กว่าแล้วเนาะนะคะ นั่นคือชีวิตที่หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงร้องเพลงได้นะคะ อันนี้ พอเราร้องเพลงไปเราก็เก็บน้ำยางไปเรื่อยนะคะ จนกระทั่งว่าช่วยที่บ้านเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำไปโรงเรียน เวลาเราไปโรงเรียนนะคะ เราเดินมาจากบ้านอะ ที่จะไปสู่โรงเรียนอะเวลาเราเก็บน้ำยางก็จะมีน้ำยางมาติดแขนติดอะไรแบบนี้ค่ะ ติดตามหน้าตามผมแล้วก็เราก็ เก็บนะคะ เก็บน้ำยางไปแล้วก็มันก็ขนเรามันก็จะไม่ มันก็จะติดไปกับน้ำยางด้วยบางทีก็เจ็บเหมือนกันนะ นะคะ แต่เราก็ต้องทำนะคะ ถามว่าได้น้ำยางเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่า ก็คือบอกเลยว่าเรา ปลูกยางพื้นเมืองแล้วก็พื้นที่ไม่เยอะ แค่ทำมาหากินได้เล็กๆน้อยๆเพราะเราฐานะเราทางบ้านก็ยากจนอยู่แล้วนะคะ แต่อะไรที่ทำได้ก็ทำอะไรที่ช่วยครอบครัวได้ก็ ช่วยไปนะคะ นั่นคือรายได้ที่ในครอบครัวพอหาได้นะคะ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ก็ ใครมาเข้ามาฟังแล้วก็อาจจะดูแปลกๆไปซะหน่อยนะคะ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่เข้าใจ แล้วก็และมองไม่เห็นภาพด้วยว่าชีวิตครูมัดซีในยุคนั้นเป็นอย่างไรนะคะ นี่แหละสาเหตุที่จะมาเล่าทิ้งไว้ให้ฟังเผื่อว่า